รีวิวการไปคอนเสิร์ต Showcase Tour BAMBAM BAMESIS Showcase Tour in Phuket วันที่ เก้า และ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ กันค่ะทุกคน เช้าของวันที่ เก้า ก็คือตื่นขึ้นมาแต่งหน้าสวยๆเลยค่ะ แล้วก็มานั่งรอรถทัวร์ค่ะทุกคนค่ะ ออกเดินทางจากกระบี่ตั้งแต่เวลากี่โมงอะจำไม่ได้แต่รู้สึกว่ากว่าจะไปถึงภูเก็ตคือ หกเจ็ด ชั่วโมงเลยอะนานมากค่ะทุกคน วันนี้แต่งหน้าด้วยนะคะทุกคนค่ะ เห็นปะเห็นปะและนี่คือกระเป๋าที่ใส่ชุดอีกาแดงตัวนั้นไปภูเก็ตนะคะทุกคนค่ะใบนี้นะคะ ยี่สิบเก้า นิ้วเองค่ะ ขึ้นมาบนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เส้นทางก็คือฝนตกตลอดทางเลยจากกระบี่อ่าวลึกเอยพังงาเอยคือฝนตกหนักมากแม่ ข้ามสะพานสารสินและผ่านด่านภูเก็ตมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าลืมถ่ายคลิปมาก็ดูต้นยางสวนยางไปก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ามันก็เป็น signature ภาคใต้เราเหมือนกันค่ะ อันนี้ถึงจังหวัดภูเก็ตอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือรถติดมากค่ะ ติดสุดๆ แล้วตอนนี้ก็คือใกล้จะถึงบขสแล้วอยู่ในตัวเมืองก็คือจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ก็คือมีติดบ้างนิดหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะต่อด้วยวินกันค่ะ ทุกคนค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ พี่วินถามว่ามาคอนเสิร์ตใครเราบอกมาคอนเสิร์ตแบมแบมค่ะ พี่วินอ๋อ น่าจะเป็นฮอนั้นนะ เพราะพี่วินถามว่าเออฮอไหนครับ พอรู้ไหมเราบอกคอนเสิร์ตแบมแบมมาค่ะ แล้วดูกระเป๋าเธอกระเป๋าใบนี้ยี่สิบเก้านิ้วจ้ะเธอจ๋าที่พกชุดอีกาแดงตัวนั้นมา เออ ในที่สุดเราก็มาทันค่ะทุกคนใหม่มาทันแล้วค่ะ ได้เข้าคอนเสิร์ตวันที่ เก้า ด้วยค่ะ ซึ่งชุดแบบธรรมดามากๆ พี่เอ็มออกมารับนะคะ แล้วก็เอากระเป๋าไปเก็บที่รถค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือใหม่เข้ามาในคอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาแล้วคนก็คือเริ่มเข้ามานั่งแล้ว เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคอนจะเริ่มแล้วค่ะทุกคนอันนี้พี่ดาวค่ะพี่ดาวน่ารักมาก ไม่ได้เจอพี่ดาวมาหลายคอนมากนานมากๆเลย พี่ดาวยังน่ารักกับเราเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นเชอรี่ต้วนแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นเชอรี่ดาวต้วนแล้วเขาคือเชอรี่ดาวพัวกุลค่ะทุกคนน้องแบมออกมาแล้วน่ารักหล่อเท่มากๆเลยค่ะ ชอบมากๆเลย แบบหล่อเท่จริงๆแล้วคือแบบรอบนี้มีทั้งเกมมีทั้งเอยใด ๆ คือสนุกมากๆเลยค่ะ วันนี้รู้สึกว่าสนุกมากๆแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ ที่วันนี้วันที่ เก้า อย่างน้อยเราก็มาทันนะคะ มาดู showcase น้องแบมนะคะ ทุกคนค่ะถึงแม้ว่าเราจะไม่ทัน sound check แต่เราก็คือยังทันได้ดูน้อง showcase แล้วก็ที่สำคัญคือได้ hi bye น้องด้วยตอนท้ายตื่นเต้นมากเลยอะแกคือไม่ได้เจอน้องตั้งแต่คอนราชมังจบก็คือไม่ได้เจอเลยแล้วเนี่ยใกล้ๆหล่อมาก วันที่สองนะคะ ไปกินอาหารกันที่ร้านกล้วยน้ำว้าตรงสะพานหินค่ะทุกคนซึ่งใกล้กับคอนมากอาหารอร่อยมากค่ะ และคือตอนนี้ก็คือมาถึงแล้วก็ใส่ชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือตอนนี้จะเป็นเข้าไปในงาน fansign นะคะทุกคนค่ะแล้วก็มันจะเป็นแบบใหม่อ่ะเข้าไปในสิทธิ์ fan zone นะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็เลยแบบว่าให้พี่ดาวถ่ายคลิปไว้ให้นะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยเนี่ยเป็นคลิปนี้เลย ตรงไหนตรงไหนคืออีกา นี่มันไดโนเสาร์ของแบมแบมชัดๆ มันไม่ใช่อีกา ที่ผ่านมาฉันเองก็เข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นอีกามาตลอด ฉันคือไดโนเสาร์ เออ เธอ อันนี้ อันนี้คือตอนอยู่ในงาน fansign ตอนอยู่ในงาน fansign ก็ลองลองกะว่าลองใส่ดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่หมวกฉันถอดออกนะ เพราะว่าจะได้ไม่บังคนอื่น แต่ส่วนปากมันไม่บังอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ แล้วนี่ก็คือกำลังจะไป hi bye น้องแบมแล้วนะคะ ดูว่าจะมี react ยังไงค่ะทุกคน
กากากา อีกา ไดโน
คือที่ผ่านมาฉันคิดว่าชุดนี้ก็คือชุดอีกามาโดยตลอด ทุกคนก็บอกว่ามันคืออีกา ฉันก็คิดว่าฉันคืออีกา คอนเซปต์ชุดนี้นะคะ บอกเลยว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเสียงอีกานะคะ ที่อยู่ในเพลง Last Parade ของน้องแบมนะคะ ซึ่งเราก็จินตนาการว่าเราอ่ะคืออีกาตัวนั้น แต่ว่าชุดอีกามันก็มีหลายสีเธอสีขาวสีดำสีแดง แต่คืออีกาสีดำมันก็มีเยอะแล้วไง เราอยากแหวกแนวแปลกใหม่ไปเลยก็คืออีกาสีแดง ซึ่งคอนเซปต์งานน้องแบมก็คือมีดำแดงแล้วแดงก็คือเน้นๆแดงอยู่แล้วนึกออกปะเราก็เลยมาด้วยลุคอีกาสีแดง ซึ่งก็คือไดโนเสาร์ของน้องแบมค่ะทุกคน ช่วง fansign จบลงแล้วนะคะ ก็มาต่อกันที่ sound check เลยค่ะทุกคนซึ่งแบบน่ารักมากๆ น่ารักสุดๆไปเลยอะค่ะ sound check อันนี้ก็คือรู้สึกว่าจะเป็น sound check ที่แบบฮามันตลกขบขันอยู่ในนั้นอยู่ใน everything เดียวกันมากไม่ว่าลูกจะถามเรื่องว่าเออเปลี่ยนทรงผมจะเปลี่ยนเป็นผมสั้นดีไหมเปลี่ยนสีอะไรดีเออแซวทีมแม่ทีมแฟนอาวุโสก็มาคือแบบคุยจบคือแบบทุกเรื่อง everything อยู่ในช่วงแบบว่า sound check หมดเลยค่ะทุกคน มาถึงช่วง showcase แล้วค่ะวันนี้น้องใส่ชุด BAMESIS แบบจัดเต็มเลยค่ะ เป็นชุดเต็มๆของเอ่ออัลบั้มนี้เลย ซึ่งแบบหล่อมากแกมีแบบดีใจมากเป็นบุญตามากที่อีแม่ได้เห็น เพราะว่าน้องบอกว่าครั้งแรกก็คือน้องใส่ตอนถ่าย เอ็ม วี รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ครั้งที่สองก็คือเอามาใส่ที่ภูเก็ตเลยแกคือแบบอ้ายอ้ายสาวตายอย่างฉันได้เห็นเบาๆล่อๆปันนี้ฉันก็ดีใจ ฉันก็แบบปลาบปลื้มมากๆเออแบบแกแล้วแบบ มันใกล้มากแก มันใกล้มากซึ่งฉันอยู่แถวสี่คือแบบมันใกล้มากแกคือแบบหล่อมากลูกหล่อมาก ช่วงท้ายของ showcase น้องแบมยังเตือนอากาเซ่ด้วยว่า ปีหน้าพวกเราอาจจะยุ่งนะคะแบบยุ่งๆอ่ะ เพราะเวลาเออแบบว่าครอบครัวเรากลับมารวมตัวกันเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องยุ่งๆอะไรประมาณนี้ทุกคน ซึ่งแบบเธอมันคิดเป็นอื่นไม่นอกไปไม่ได้นอกจาก ก็อตเซเว่น comeback นึกออกไหมมันคิดเป็นอื่นไปไม่ได้แล้วพอตอนกลางคืนน้องมาคอมเมนต์แฟนอินเตอร์อีกว่า ก็อตเซเว่น comeback แกมันยังไง เราต้องเตรียมตัวเตรียมเงินเตรียมใจเตรียมอะไรเตรียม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 เท่านั้นเธอคือแบบน้องพูดมาขนาดนี้แล้วเธอต้องเตรียมตัวแล้วนะปีหน้ามันยุ่งจริงนะแม่นะ
อีกทีหนึ่งจะยุ่งมากๆเลยนะ ก็ เตรียมตัว เออเออผม ตอนนั้นนะครับผมว่า มันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับว่าแบบว่าใครจะ อยู่ที่ไหน เคยเป็นอากาเซ่แล้วตอนนี้ไม่เป็นแล้ว หรืออาจจะแบบอาจจะเป็นแบมมี่หรืออาจจะเป็นอ่ะแบบ ผมไม่รู้ ปะเขาเรียกว่ามักเกิลป่ะครับผม มักเกิลมันแปลว่าอะไร คนนอก อ๋อโอเคผมแต่ว่าผม ผมว่ามันไม่เกี่ยวกันว่า เราเนี่ยจะอยู่ด้อมไหน เราจะแบบว่า แบบเป็นเมนของคนนี้หรือคนโน้นหรืออะไรแต่ว่าไม่เกี่ยวเพราะยังไงบ้านหลังแรกและการเริ่มต้นการกำเนิดของเราครั้งแรกยังไงมันก็คือ ก็อตเซเว่นและคือใจคนอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น อีกสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นการ รวมครอบครัว <laughs> รวมญาติ กันนะครับผมไม่สามารถบอกได้ว่าเมื่อไหร่แต่หวังว่าวันนั้นนะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยเราจะมารวมพลังกัน และในวันนั้นเนี่ยเราจะไม่เป็นอากาเซ่เราจะมาเป็นนกฟีนิกซ์กันนะครับผม
โชว์เคสวันนี้รู้สึกว่าครบรสมากไม่ว่าจะเรื่องเกมเอ่ยต้องขอพูดชม lucky fan ทั้งห้าคนที่ขึ้นไปเล่นเกมกับน้องแบมบนเวทีคือทำให้พวกเราสนุกสนานมากน้องแบมก็สนุกมากๆแล้วก็โชว์เคสน้องแบมก็ดีมากๆช่วง Hi Bye น้องแบมวันนี้ก็คือมีความสุขมากๆเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมใส่ชุดอีกาไปหาลูกแล้วบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะเป็นอีกาแล้วลูกก็ยิ้มแกออกมาจากคอนแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายคลิปกันที่ Black Drop เลยค่ะทุกคนค่ะบินร้องก้าก้าก้าออกมาเลยจ้าทุกคน อันนี้เป็น Exclusive Card ที่ได้มาจากทั้ง สอง วันเลยนะคะ ทั้ง เก้า และ สิบ คือรูปเท่มากหล่อมากดีมากเลิศมากเช้ามืดวันที่ สิบเอ็ด ไปส่งพี่เอ็มที่สนามบินเสร็จแล้วก็คือให้พี่เก๋แวะส่งที่บขสกำลังจะเดินทางกลับกระบี่ค่ะทุกคนคือแบบเดินทางตั้งแต่มืดยันสว่างเลยค่ะทุกคนตอนนี้สว่างวาบวาบเลยค่ะทุกคนแบบสว่างมากๆเออแล้วแบบบรรยากาศตอนเช้ามันก็ดีแหละทุกคนบรรยากาศ feel แบบพระอาทิตย์ขึ้นเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็กำลังจะใกล้ถึงด่านภูเก็ตแล้วนะคะทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะผ่านด่านภูเก็ตนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาดูวิวกันนะคะของสะพานสารสินรอบนี้คือไม่ลืมถ่ายแล้วนะคะทุกคนค่ะคือแบบวิวตอนเช้าก็คือสวยแสงสวยทะเลสวยมากๆเลยนะคะทุกคนคอน showcase น้องแบมรอบนี้ก็คือแบบว่าดีใจมากๆที่แบบน้องแบมมาจัดที่ภาคใต้นะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่จังหวัดกระบี่ที่จังหวัดบ้านเกิดของใหม่แต่ก็คือถือว่าภูเก็ตเป็นภาคใต้เหมือนกันฉะนั้นก็คือดีใจมากๆที่น้องมาจัดที่ใต้นะคะยังไงขอจบการรีวิวนะคะการไป showcase น้องแบมนะคะเก้าถึงสิบเอ็ดนะคะที่ภูเก็ตนะคะไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะมันจะยังคงอยู่ในความทรงจำของใหม่แล้วก็เหล่าอากาเซ่เสมอแล้วก็ตลอดไปเลยค่ะ